เลือกคู่ผิดชีวิตเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะคะสำหรับสาวๆหลายๆคนนะคะที่เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออเราจะเลือกผิดหรือเปล่านะคะสำหรับคนคนนี้หรือแม้กระทั่งแต่งงานไปแล้วก็รู้สึกว่าฉันจะเลือกผิดนะคะเดี๋ยวความสัมพันธ์นะคะความรักมันจะไม่ดีนะคะวันนี้หน่อยจะมีหลักคิดนี้ให้ทุกคนแล้วกันเนาะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าใครมีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยยังไงนะคะคุณก็จะตั้งเลือกแบบนั้นอยู่ดีนะคะเพราะว่าในสภาวะความคิดแบบนั้นนะคะจิตวิญญาณนะคะระดับจิตใจตอนนั้นนะคะคุณก็ต้องเลือกคนนี้ประมาณนี้อยู่ดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วเนี่ยนะคะคุณจะใช้นะคะความผิดพลาดครั้งนั้นเนี่ยมาเรียนรู้นะคะเพื่อให้เราเกิดความชัดเจนว่าสิ่งสิ่งไหนที่เราต้องการคนแบบไหนที่เราต้องการต่างหากล่ะมันถึงจะเรียกว่าคนฉลาดใช่ไหมคะหรือว่าคุณจะเลือกยอมรับนะคะแล้วก็นำความกลัวความผิดพลาดในอดีตเนี่ยนะคะเก็บมาไว้นะคะแล้วก็แบกมันกับเราไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนำพาชีวิตของเราด้วยความกลัวนะคะสังเกตไหมคะยกตัวอย่างคนที่บอกว่ากลัวคนเจ้าชู้นะคะกลัวคนที่จะนอกใจหรือว่ากลัวคนเดิมๆกลัวนิสัยเดิมๆสุดท้ายนะคะไปแต่งงานกับคนใหม่หรือว่าไปเจอคนใหม่ก็ได้คนเหมือนเดิมจริงๆเพราะว่าเราแบกความกลัวไปด้วยนะคะนี่คือเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดเนาะนะคะเราคิดยังไงเราก็ได้อย่างนั้นนะคะเราโฟกัสอะไรเราได้อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจะฉลาดมากๆนะคะถ้าอดีตเนี่ยมันผิดพลาดมาแล้วนะคะถึงย้อนเวลากลับไปเราก็เลือกได้ดีที่สุดในตอนนั้นอย่าไปเคี่ยนตีตัวเองนะคะแต่ว่าให้เปลี่ยนวิธีว่าสิ่งสิ่งนี้สถานการณ์ตอนเนี้ยที่เราเจอนะคะในสถานการณ์ที่เราอ่า อ่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมเลือกผิดมาแล้วเนี่ยนะคะเราจะใช้มาเป็นบทเรียนนะคะให้เราชัดเจนว่าต่อไปเนี้ยนะคะเราต้องการคนแบบไหนนะคะแล้วเราจะเลือกโฟกัสในสิ่งเฉพาะที่เราต้องการไม่ได้โฟกัสหรือว่าแบกอดีตที่ผิดพลาดเนี่ยเพื่อมา เก็บไว้เพื่อนำทางชีวิตด้วยความกลัวนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเลือกในตอนนี้นะคะไม่มีคำว่าผิดพลาดมีแต่ดีที่สุดแล้วนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะเรียนรู้จากสถานการณ์นั้นเพื่อเพิ่มความชัดเจนให้กับคุณเองนะคะในอนาคตได้ยังไงนี่แหละคือผู้หญิงที่ฉลาดนะคะ